เหล็กเป็นสนิมแบบนี้ระหว่างสร้างบ้านจะมีปัญหาอะไรไหม ก่อนอื่นเลยขอเท้าความก่อนว่าสนิมคืออะไร สนิมคือการผุกร่อนของเหล็กเกิดจากที่ผิวของเหล็กทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ซึ่งมาในรูปแบบของความชื้นในอากาศหรือในน้ำทำให้คุณสมบัติของเหล็กเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นสีและความแข็งแรง สนิมโดยทั่วไปจะมีอยู่สองชนิดได้แก่ หนึ่ง ที่เห็นอยู่นี้คือสนิมผิว เป็นสนิมระยะเริ่มแรก เหล็กยังไม่สูญเสียความแข็งแรง เมื่อเอามือลูบจะติดมือเป็นคราบสนิมสีส้มๆ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เมื่อเทคอนกรีตหุ้มจะทำให้ออกซิเจนและความชื้นไม่สามารถเข้าไปทำปฏิกิริยาออกซิไดซ์กับเหล็กได้อีก จึงไม่ทำให้สนิมกัดเข้าไปในเนื้อเหล็กได้ แต่หากปล่อยทิ้งไว้นานๆอาจจะกลายเป็นสนิมขุม สนิมผิวทางวิศวกรรมบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะกับคอนกรีตด้วย อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆ สอง ที่เห็นอยู่นี้คือสนิมขุม คือสนิมที่ลุกลามเข้าไปในเนื้อเหล็กทำให้สูญเสียความแข็งแรง จนไม่สามารถนำไปใช้งานได้ เพราะสูญเสียความสามารถในการรับน้ำหนัก และสูญเสียแรงยึดเหนี่ยวระหว่างเหล็กกับคอนกรีต เมื่อนำไปใช้ก็จะมีปัญหาในการก่อสร้างได้นะครับเพื่อนๆ หากเป็นบ้านของเพื่อนๆจะทำอย่างไรเมื่อมีสนิมผิวเกิดขึ้น ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ หากเพื่อนๆชอบสาระดีๆเกี่ยวกับการสร้างบ้าน อย่าลืมกดติดตามเพจ แอ็ดไมร รับสร้างบ้านโคราช แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Tata Steel Thailand